ว่าเรามาเปลี่ยนบูช สปริงคลัตช navara บูชเดิมเป็นบูชพลาสติกเนาะ ใช้ไปนานๆมันก็เสื่อมสภาพเป็นบูชทองเหลือง มันก็ บอกออกเลย โล่งๆยากความยากจะอยู่ข้างใน นี่ บูชอยู่ตรงนี้ ก่อนเป็นนี้อีกตัว ต้องถอดออก ใช้นี่ ปากแบนงัด งัดออกนี่ข้างนี้ก็จะ งัดออกนี่ งัดออก ตั้งกล้องก่อน ปากแบนงัด ออกมาแล้ว ก็จะ ตอนออกไม่ค่อยมีปัญหาแต่ ตอนใส่เนี่ย ออกมาแล้ว นี่ เป็นบูทพลาสติก แกะบูทเก่าออก ใช้ครีมเลยครีมบิด ครีมบีบออก
หยุดนะ
งัดตัวเก่าออก ห้ามแย่บูทพลาสติกก็หลุดแล้ว บูทตัวเก่า บูทพลาสติก แตกหมด ก็จะ นี่เลยเปลี่ยนหน่อย บูท ทองเหลืองกับ จระบี จระบีนี่นะ ใส่ก็ได้ใส่หน่อยก็ดี ใส่จระบีก่อน ทำคนเดียว จุ่มไปเลย ชึบทาทาทา ตัว ข้างใน มันจะเป็นแบบนี้ บูทพลาสติกแตกมันก็กินเหล็ก ผมจะ ใส่บูททองเหลืองเลย ใส่บูทเข้าไป สองข้าง ใส่อย่างนี้เนาะกึ๊บนี่ ข้างนี้ก็ใส่อย่างนี้กึ๊บ ใส่ไปที่เป็นมันก่อน เรียบร้อย นี่ ก็ใส่สปริงต่อไปก็ใส่สปริง นี่แหละขั้นตอนนี้แหละ ไอ้ใส่สปริงอะ เดี๋ยวลองทาบดูก่อน ผมลองทาบดูก่อนนะ ใส่ข้างๆไม่ยากเลยแต่ไอ้ ใส่ตรงนี้ดิ นี่ตรงนี้ไม่ยากไอ้ตรงนี้นี่ ใส่ข้างๆได้แล้ว แต่ไอ้ตรงกลางเนี้ยแหละเนี้ย ผมหาวิธีกัน ต้องมีเชือกด้วย นี่เชือกนี่ น่าจะ เชือกร้อยเข้าไปในนี้ นี่ โอเคเนาะ แล้วก็ พาดขึ้นมานี่ นี่ ชึบใกล้ๆ แล้วก็ย้ำคาร์ดให้สุด เขาว่ามาตามนั้นเดี๋ยวนะ นี่ดัน สปริงไปอย่างนี้ให้สุดแล้วก็ย้ำไปด้วย แล้วก็ย้ำไปด้วย แล้วก็ดึง น่าจะเห็นอยู่เนาะ ดันสปริงนี่ขึ้นไปให้สุดนี่ปึ๊บ ให้สุดให้ติดนี่เลยปึ๊บ แล้วก็เชือกมาไว้บนนี้ แล้วก็ ดึง ย้ำการให้สุดด้วย มันจะไปโดนสปริงพอดี ต้องเอาเชือกไว้ตรงกลางด้วยนะ จึ๊ด ย้ำการให้สุดแล้วก็กดลงไป นี่ เนาะเข้าแล้วเนาะ เราก็จะปลดเชือกออก เชือกติด นี่ ชึบ โอเค นี่ ไม่ยากไม่ยาก เนาะ ใครเห็นคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง ขอบคุณครับนี่เนาะ โอเค คาดมีเสียงดังอีดอีดใช่เลย มันเริ่ม สปริงรูนี้มันเริ่ม ขยายสปริงขยับตัวได้ สปริงตัว สปริง มันบิดตัวหรือผิดรูปเนี่ยมันจะดัง เนาะ ซื้อบูทมาเปลี่ยนโอเคครับ